ຢ່າໂກງອ້າຍເດີ.
เต็มๆ เลย ติดเต็ม
ນ້ອງເພິ່ນຕິດເຕັມໃຫ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນີ້
40,000.
ໂດຍ.
ກໍບໍ່ແພງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ. ໝາກພີລາ.
ໝາກພີລາ.
ຄົນໄທເອີ້ນທັບທິມ.
ທັບທິມ ອໍ.
ພໍຮູ້ຄ່າວໆ.
ເພາະວ່າເພິ່ນເທື່ອເພິ່ນຊິງົງກັບພາສາເຮົາຄືກັນເດ້.
ແມ່ນ.
ໝາກພີລາ ເພາະວ່າທັບທິມ ນ້ອງນຸ່ນກະ
ໂລ ຮູ້ຈັກເນາະ. 40,000 ກີບຄືກັນ.
40 ຄືກັນ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງຢູ່ທາງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ແລ້ວກໍຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນທຸກທ່ານເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງຕູ້ສິດປັນສຸກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍຕູ້ສິດຈະໄປປັນສຸກ ແລ້ວກໍໄປປັນນາຄວາມຮັກ ແລ້ວກໍຮອຍຍິ້ມທີ່ໜ້າຮັກ ນຳນ້ອງນຸ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນຳນ້ອງນຸ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຕູ້ສິດຊິພາໄປເບິ່ງເນາະ ຕອນທີ່ວ່ານ້ອງໄປຂາຍໝາກໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍໝາກໄມ້ຢູ່ຕະຫຼາດເນາະ ຂາຍຊ່ອຍເອື້ອຍເພິ່ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ມີທຸລະກິດເປັນຂອງຕົວເອງດອກ ເພິ່ງຮຽນຈົບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼາຍຄົນກໍສົ່ງເຂົ້າມາວ່າຢາກເຫັນນ້ອງຕອນນ້ອງໄປທຳງານ ໄປຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍໝາກໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕູ້ສິດແລ້ວກໍນ້ອງນຸ່ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພາໄປເຈີກັນຢູ່ຕະຫຼາດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕະຫຼາດແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໄປ. ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິແນະນຳສະຖານທີ່ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຕະຫຼາດແລງຂອງເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຫຼືວ່າເຊໂນເຮົານັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນັ້ນກໍຊິເປັນໂຊນເຂົ້າໄປຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດ້ານນີ້ກໍເປັນເສື້ອຜ້າ ເປັນເສື້ອຜ້າທາງເດັກນ້ອຍຜູ້ໃຫຍ່ກໍມີຄົບເບິດ. ແຕ່ເປັນຕະຫຼາດແລງ ແຕ່ວ່າຕະຫຼາດທີ່ວ່ານ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕະຫຼາດແລງນີ້ກະສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນຂອງຢູ່ຂອງກິນ ເປັນປະເພດໝາກໝອກໝາກໄມ້ນະ ຮ້ານໝາກໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັດມາທາງນີ້ກະ ອັນນີ້ກໍຄືຮ້ານເອື້ອຍ ຮ້ານອ້າຍເຂີຍຂອງນ້ອງນຸ່ນເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ຕູ້ສິດກໍໄດ້ມາຮອດມາເຖິງເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ດຽວຊິພາເຂົ້າໄປລົມນຳໄປເບິ່ງ ມາຊື້ຊ່ອຍນ້ອງນຸ່ນເພິ່ນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ້າວ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ອ້າຍເຂີຍນ້ອງນຸ່ນບໍ່ອັນນີ້? ສະບາຍດີນ້ອງນຸ່ນ. ເບິ່ງສຳພາດໃຫ້ນ້ອງນຸ່ນ.
โอ้ติดมือก่อนพี่น้องเลยเนาะสั่นแล้วเว้าบ่ได้ยินกันเด้ อันนี้คือหากมาตลาดแรงบ่น้องละ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยน้องนุ่นเพิ่น ย้ายมาตลาดใหญ่
แม่นย้ายมาตลาดใหญ่แล้วมาขายตลาดแลงต่อ
มาขายอยู่นี่ต่อ โอ้ กินพากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ยัง โอ้ยังไม่ได้กินครับ
แม่นจัดร้านแล้ว
จัดหันแล้วจะพากันกินโอ้ตอนนี้ก็
แม่น
บ่ายหนึ่งบ่ายสองเลยพี่น้องเลย โอ้ทางพี่อายเพิ่นครับเป็นคน ย่อเครื่องลงมา มีหมักไหม้มีอย่างแน่น้องนุ่นแนะนำด้วยนี่
อันนี้
แนะนำเพิ่นเบิ่ง
มังกร
หมักมังกรเนาะ
โดย
ก่อนขาวก่อนแดง
ก้อนขาวก้อน
อยู่ไทยก็เอิ้นมังกรคือกันบ่
มังกรแดง
แก้วมังกร
แก้วมังกร
แก้วมังกรโอ้มีอย่างอีกเนาะ
มะเกี้ยง
หมักเกี้ยงโอ้ส้มพี่
ส้ม
ส้ม
น้องเอ้ย
เขียว
<laughs>
หมักส้มหมักเกี้ยงเนาะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
ก็องุ่น
องุ่น
แล้วก็
ยังลงบ่เบิดอยู่เลย
สาลี่เพราะว่าหากะมาฮอด
โอ้
ยังบ่ได้เอาลงเบิด
หมักสาลี่
โดย
หมักองุ่นหมักแอปเปิ้ล หมักมังกรเนาะพี่น้องแล้วก็ส้ม ถือว่าเกือบมีครบไปเลยเนาะ
โดย
อันนี้นี่คือ อันทางพี่อ้ายเพิ่นนี่ เอามาจากทางใดครับมาจากทางใดอัน หรือว่าปลูกเอาเองบ่
หับ หับมา
<laughs> หับมาเนาะ
หลายทาง โดย
หับมาจาก ทางใดมาจากเวียดนามบ่หรือว่ามาทางฝั่งไทย
ไทย
ทางฝั่งไทย
เวียดบ่ค่อยได้สั่ง
โอ้มันสินค้ามันสิถูกกว่าบ่
แม่น
หรือว่าสินค้ามันจะ หลายกว่าบ่หรือว่าใด
จะถูกกว่า
ฝั่งไทยนี่เครื่องมันสิมีครบ
สิมีให้ตลอดเนาะ
แม่นปริมาณมันก็ สิถูกกว่าอยู่หน่อยหนึ่ง
โอ
กับสั่งกับบ้าน้เรา ถ้าสั่งอยู่บ้านเราก็ เขาก็สิกินหลายกว่านะถ้าเราไปเราก็สั่งมา
เอา อันนี้เอามาโดยตรงเลยบ่
แม่น
โอ้มันสั่งมาโดยตรงโลดพี่น้องเนาะ ตอนนี้อ้ายเคยเพิ่นก็กำลัง เป็นคนย่อลงมาเพราะว่ามันก็หนักนะพี่น้อง
อยู่เด้
มันก็หนักเนาะน้องนุ่นกะย่อคือสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันหนักแหละ
แม่น จั่งบ่
เออ เพื่อสิจัดหาได้ก็บ่ได้ง่ายเด้
อืม
ตอนเก็บไว้
บัดตอนเก็บนี่ไวเนาะ
แม่น
โอ้ เบิ่งพี่น้องพามาเบิ่งมุมนี้ มุมของน้องนุ่น น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ ลืมแนะนำสบายดีล่ะชื่อหยังอ่ะนี่
สบายดีไหม
สบายดีไหมบ่ต้องอายดอก เขินเนาะ
<laughs>
ลูกสาวของโอ้ของไอ้เคยเพิ่น
สาวกบ
ลูกสาวกกเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง มุมของน้องนุ่นเวลาเพิ่นมา เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยโดยเส้นแซ่บทางนั้นกินข้าว แซ่บเด้อ ชื่อหยังเด้ซอยน้องนุ่นมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดใจดีก็มาเมาซอยน้องนุ่นเด้อมื้อนี้พี่น้อง
มีเด้อมันนี่เด้อ
<laughs>
มาซื้อซอยหน่อยเด้อ
ช่วงใดสิขายดีน้องนุ่น
เอ่
งั้นสิวันพระบ่จังซี่บ่
แม่นวันศีลกับงานบุญ
ยามเทศกาลเนาะ
เขา แม่นประดับ ห่อข้าวประดับดิน
ห่อข้าวประดับดินภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยัง ห่อข้าวสลากบ่ห่อหยัง
ห่อข้าวสลาก
ห้องคือกันบ่
<laughs>
เนาะพี่น้องคันผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ คันทางลาวนี่เอิ้นว่าห่อข้าวประดับดินครับแบบว่าใส่บาตรคือออกพรรษานะแต่ว่ามันมี
อันเดียวกันน่ะ
แม่น
ห่อข้าวกัน ห่อข้าวประดับดินนี่แหละอันเดียวกันนี่แหละเนาะ FC หลายคนเพิ่นอาจสิคอมเมนต์มาบอกดอก
เข้าพรรษาเนี่ยพรรษาคือกัน
FC ฝั่งลาวฝั่งไทยก็คันว่าข้ามมากอะก็อยากมาอุดหนุนซอยน้องนุ่นก็อยู่เมืองเซโนนี่พี่น้อง เมืองอุทุมพรนี่พี่น้องแขวงสะหวันนะเขตเฮา แวะเวียนมาได้ตอนเช้าเพิ่นก็ขายอยู่ ตลาดใหญ่ตอนแลงเพิ่นก็มาตลาดแลง
ตลาด ตลาดเช้าเซโน
หมากไม้เพิ่นก็มีแต่หมาก งามๆเนาะพี่น้องเนาะ ยังตอนเช้านี่น้องนุ่นออก มาวางหมากไม้แต่จากโมงก็อยู่ตลาดใหญ่
เปิดร้านประมาณ4 โมง5 โมงก็แล้วล่ะ
ตอนเช้าเลยบ่
แม่น
บ่เช้าอีหลีเนาะ
โดย
น้องนุ่นก็ได้ ลุกมาบ่หรือว่ามีแต่พี่อ้ายเพิ่น
ให้อ้ายลุกมาก่อน
เพราะว่ามันกลางค่ำกลางคืนเนาะ
แม่น
มันเป็นตาย้านอยู่เนาะ
โดย
ยังมืดอยู่ อ้ายเพิ่นบ่เป็นห่วงบันไดดอกเพิ่นได้เมียแล้ว เพิ่นโสดอยู่บ่ ระวังเมียเข้ามาเบิ่งคลิปเด้อ
โสดบอกเมียบ่ได้
โสดบอกเมียบ่ได้น้องนุ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่บอกเมียบ่ได้
<laughs> เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่สดๆเนาะหมากไม้นี่เนาะสังเกตเบิ่งนี่
โดย
สั่งเกือบทุกมื้ออยู่
แต่ยังมีหลายคนเนาะหลายคนที่ว่า ก็ขอเฟซขอไลน์น้องนุ่นมาพี่น้องแต่ว่า คือช่วงนี้กับน้องก็ข้าวอยากหลายนี่เด้อช่วงนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ ให้น้องเพิ่น ลมไปเทื่อละคนก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ให้ไลน์ไป หลายคนแต่แล้วยันน้องสิบ่มีเวลา พักผ่อนแล้วก็บ่มีเวลาเฮ็ดเวียกเนาะ อีกอย่างคันให้ไปหลายกันน้องก็สิบ่มีเวลาลมนำคือเก่าเนาะน้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าต้องวางแต่ ตอนแลง
แม่นตอนแลง
ซื่อ ก็เลยให้น้องเปิดใจไปทีละคนอันผู้ใดบ่คือก็ให้น้องเพิ่นเอามีตัดออก <laughs> ตัดไปแล้วก็เปิดให้ผู้ใหม่พี่น้องเอ้ยก็ทำนองนั้นเนาะ
โดย
ก็เห็นใจอยู่หลายๆคนเป็น 40-50 จากเข้ามาก็ย้อนเพิ่นหนึ่งเพิ่นก็ว่าเป็นห่วงน้องนุ่น
โดย
ห่วงครอบครัวอยากช่วยเหลือกันหลายคน แล้ว ก็เลยไปทีละคนทีละขั้นตอนดีกว่าเนาะน้องนุ่นเนาะ
โดย
นี่ก็เห็นใจเบิ่งนี่ก็บ่มีเวลาฮอดลิ้นฮอดโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย คือเพิ่นมาจัดหมากไม้แล้วนี่
มีกล้อง
เพิ่นก็ต้องได้กลับเมือ เพิ่นก็ต้องได้กลับเมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้ถ้าอ้ายเพิ่นกลับเมือเด้อพี่น้อง ตัวนั้นหมากหยังอะนะน้องนุ่น
อันนี้หมากลองกอง
โอ้หมากลองกอง อยู่ไทยเอิ้นหมากหยัง
ลองกองคือกัน
ลองกองคือกัน โอ้ เพราะว่าอันคืออ้ายเคยเพิ่นนี่ เพิ่นสีถนัด
เสื้อตกหนึ่งเหมือนกันครับ5 บาท
เนาะอ้ายเคยน้องนุ่นนี่เพิ่นสีถนัดพี่น้องเพราะว่าเพิ่น ก็เคยไปอยู่ไทยหั่นแหละ เนาะ ไปอยู่ไทยมาก่อนเพิ่นก็เลยฮู้จักเบิด ภาษาก็ถือว่าคุ้นเคยเนาะ เลิกๆนะพี่น้อง โอ้หมักหุ่งก็มีเด้นี่น้องนุ่นหมักหุ่งก็มีเนาะ
แม่นหมักหุ่ง
สุกบ่
มึงหุงดอด
เออมันเป็นสีนี่
บ่ได้สุกบ่
บุสุกจะเป็นมึงหุงดอด
นี่คือหมักหุ่งสุกแท้วะ อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องคิดว่าหมักหุ่งสุกแล้วซื้อมาปากกินบ่แม่นเนาะ
มึงหุงไหว
ค่อยนี่แหละที่สิเข้าใจผิดไปซื้อมากิน <laughs> ไปซื้อมาฝากเมียได้ดีพี่น้องเอาเมียมักกินหมักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เลยพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนแผนเลยตามหนึ่ง โอ้
เบิดแล้วบ่บัดนี้
เดี๋ยวมาแต่ง
โอ้ยังมักแตงพี่น้องเอ้ย ยังมักแตง
มาจากไหนก็ได้
พาไปเบิ่งมุม นอกๆเบิ่งบัดนี้พี่น้อง บัดอันตอนเพิ่นจัดฮ้านเพิ่นแล้วก็ มันสิออกมาประมาณใด คันยามฮ้อนนี่ ฮ้อนบ่เอาเลยได้นี่เนาะ
ครับของปันได
ใครกลัวตลาดเช้า
ฮะ
ใครกดตลาดเช้า
โอ้มันอากาศมันแรงแหละเนาะ
แม่น
โอ
ใครกดตลาด้เช้าร้าน
เพราะว่าอันนี้มันเป็นสังกะสีแต่ว่าอยู่ตลาดเช้ามันเป็นเต็นท์
ตลาดเช้าเป็นเต้นนี่เต้นนี่คือหยังบ่ไกล
กางเต็นท์
เดี๋ยวเป็น
ภาษาไทยเพิ่นอันนี้แหละเนาะนี่
ก็สิเป็นเต้นคือกันนั่นแหละบ่ได้เต้นตัวนี้
เต้นคือกันบ่ โอ้แบบกลางเอาเนาะ
กางเต้นสี่ขา
อันนี้นี่เฮาเช่าเพิ่นแบบใดนี่
เป็นรายวัน
โอ้เฮาจ่ายเพิ่นรายวันบ่
ตลาดนี่ 5,000รวมเป็นตังค์เหนือกัน17,000
ต่อมื้อโอ้
ตลาดเช้าแหละ35,000ตลาดเช้าแพงกว่า
แต่ก็ยังใครอยู่เนาะ ข้อยคิดว่าสิประมาณมื้อ 50มื้อละแสน
ก็ตกมื้อหนึ่ง 100,000
รวมกันเนาะ
แม่รวมสองตลาดต่อมื้อ
โอ้โดย บัดนี้สิมาถามน้องนุ่นเรื่องราคาได้บัดนี้ เพราะว่าสิได้ซื้อซอยถือ
โดย
เอาพี่เอามาพี่น้องนุ่น หมากนี่เท่าไรตัวนี้
หมักแตง
ขายแบบใดอันนี้
โล25,000
โล25,000 25,000กีบนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โดย โล 5,000กีบ
เอามาหุงขายแบบใดมาหุง
มะฮุ่งก็โล25,000
ขายเป็นโลคือกัน
โดย
มาหุงกับมาหุงมาสุก
แต่ว่ามันบ่สุกมันเป็นสี
บัตรอันนี้หมากละมุดบ่
มังคุด
มังคุดมังคุดพี่น้องมังคุด
โลหนึ่ง40,000กีบ
โลละ40
แม่น
โอ้เอาให้ข่อยบ่ ขอบใจเด้อโอ้ยคืนกล้องดีเนาะ ต่อไป
มะม่วงดิบ
เท่าไรล่ะ
มะม่วงดิบโล20,000
20,000
โดย
20,000นะพี่น้องเนาะ
ลองกองก็โล40คือกัน
โล 40 40,000กีบพี่น้อง
โดย โล40,000
อะโวคาโด
อะโวคาโดโลหนึ่ง30,000 กีบ
โล 30,000กีบ
โดย เงาะก็โล40,000
โล40อันนี้มะม่วงสุก
มะม่วงสุก โล40,000กีบคือกัน สาลี่นี่ก็40,000กีบ
สลี่
แม่นสาลี่
40,000
โดย
กับบ่แพงพี่น้องเอ้ย
แม่น หมากพิลา
หมากพีลา
คนไทยเอิ้นทับทิม
ทับทิมอ๋อ
<laughs> ของหูขาวๆ
เพราะว่าเพิ่นเที่ยวเพิ่นสิงงกับภาษาเฮากันเด้
แม่น
หมากพีลาเพราะว่าทับทิมเฮ้อน้องนุ่นกะฮู้จักเนาะ
ทับทิมโดย โล 40,000กีบคือกัน
40คือกัน
โดย แอปเปิลก็โล40,000
โดย แอปเปิลก็40
โดย มะเกี้ยงเขียวนี่ก็โลหนึ่ง30,000กีบ
หมากเกี้ยงเขียวโล30
โดย แก้วมังกร มังกรขาวโล20,000กีบ
โล3,000กีบ
โดย
มีตัวดำกับตัวขาวบ่
สีแดง ขาวกับแดงตัวนี้เป็นสีแดงตัวนี้เป็นสีขาว สีแดงสิแพงกว่า
สีแดงสีแพงกว่าโอ
25,000 โล25,000
้
แล้วก็ องุ่นใหญ่
องุ่นใหญ่
โลหนึ่ง70,000
70,000
โดย ก็ ตัวน้อยโลหนึ่ง90เป็นหยดน้ำไร้เม็ด
เดี๋ยวสิซื้อหยังก็ใส่น้องนุ่นอันนี้เอาเป็น อันนี้ก็ได้
มังกรแก้วมังกรบ่
แก้วมังกรบ่เอาสีขาวก็ได้
โดย
เอาโลเท่าไหร่ก็น้องโล
โลหนึ่ง20,000
โล20,000บ่เอา2
โดย
โลก็ได้ไง ไปใส่น้องนุ่นก่อนไปน้องเนาะ อย่าโกงง่ายเด้อ
เต็มเต็มเลย ติดเต็ม
น้องเพิ่นติดเต็มให้เลยนะพี่น้องเนาะ ยิ้มยัง
จับมักได้ก็
พอดีเนาะ โอเคพี่น้องวันนี้ก็
โดย
ซื้อซอยน้องแล้วก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิจะสิจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณน้องผู้ใหญ่หลายท่าน FC หลายคนที่ ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ตุชิตและก็ถึงน้องนุ่นน้ำที่ว่าหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยน้องนุ่นเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆท่าน ที่ ฝาก วัตถุเงินคำเนาะที่มาซอยน้องนุ่น ก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้องนุ่นตอนน้องเฮ็ดเวียกขายเครื่องขายหมากไม้นี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ให้เบิ่งในหลายๆมุมของน้องนุ่นพี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุดท้ายนี้ก็ตุสิทธิ์ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อสบายดีน้องนุ่น
โดย